สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมหนุ่มธงชัยครับมื้อนี้ อ่าผมสิมาขอแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ โรคโควิด สิบเก้า สละครับเนาะที่ได้ประสบพบมากับครอบครัวเจ้าของเองครับเนาะ เนื่องจากว่าครอบครัวผมนี่ได้ประสบพบกับโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเนาะเนื่องจากว่าแฟนนี่เกิดอาการ เจ็บคอครับเจ็บคอที่แรกนี่เจ็บคอนะครับเนาะอ่าก็เลยไปซื้อเครื่องตรวจ เอ ที เค มาตรวจครับมาตรวจ ปรากฏว่าขึ้นสองขีดอ่าสองขีดครับก็เลยได้ไปแจ้งทางเจ้าหน้าที่อสมเพิ่นอสมก็ประสานกับทางคุณหมอทางโรงพยาบาลศูนย์สุขภาพตำบลครับเนาะ เพิ่นก็พากันเขามาตรวจนะครับบ้านเจ้าหน้าที่ก็เขามาตรวจตรวจทุกคนครับในบ้าน มีแฟนผมมีผมมีลูกสองคนครับเนาะเพิ่นได้เขามาตรวจครับ อ่าปรากฏว่าผมกับลูกนี่ปกติครับบ่เป็นหยังส่วนแฟนก็ขึ้นสองขีดคือคือเขาตรวจที่แรกนะครับเนาะคุณหมอเพิ่นก็บ่ได้เอาแฟนผมไปโรงพยาบาลครับบ่ได้เอาไปกักไว้ที่โรงพยาบาลซะละครับเนาะเพิ่นก็ให้กักตัวอยู่บ้านครับเพราะว่าบ่ได้เป็นอาการหยังหลายเพียงแต่ว่ามันเห็นสองขีดนะครับบ่ได้เป็นหยังหลายเพิ่นก็ให้อยู่บ้านครับให้กักตัวอยู่บ้านคือให้แยกออกไปเลยอยู่แต่เจ้าของผู้เดียวครับอ่าพอดีเฮือนผมมีอยู่สามห้องก็คือให้แฟนผมไปเลยห้องนึงครับให้แฟนผมไปเลยห้องนึง อยู่ในห้องนั้นนั่นแหละครับเนาะอ่ามีห้องน้ำอยู่สองห้องก็ให้แฟนมาใส่ห้องนึงผู้เดียวเลยครับให้สิบมื้อเพื่อนให้กักตัวสิบมื้อครับแฟนผมส่วนผมกับลูกให้ให้เจ็ดมื้อครับกลุ่มเสี่ยงเนี่ย กักตัวอยู่เจ็ดมื้อ คุณหมอเพิ่นก็ให้ยาแฟนผมมาครับให้ยามากินนั่นแหละครับเนาะให้ยามากิน ให้กักตัวอยู่สิบมื้อครับให้อยู่แต่เจ้าของนั่นแหละครับอยู่แต่เจ้าของก็มาผมก็ส่งเขาส่งน้ำครับผมกับลูกนี่ก็ใส่ปกติอยู่ในเฮือนหลังเดียวกันล่ะครับเนาะอยู่ในเฮือนหลังเดียวกันนะครับ บ่ได้แยกไปอยู่ทางใดบัดตัวครับอยู่ในเฮือนหลังเดียวกันเพียงแต่ว่า ลูกก็บ่ได้ไปนอนนำแม่คือเก่าอ่าแม่ก็อยู่ในห้องนั้นเฉพาะเจ้าของผู้เดียวครับเที่ยวเขาเที่ยวออกมาเข้าห้องน้ำเจ้าของอยู่หั่นละ อ่าผมก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละครับบ่ได้ย้านบ่ได้กลัวหยังนั่นแหละครับเนาะ เพราะว่าทุกคนก็ฉีดวัคซีนครบสองเข็มไปแล้วอ่าบ่ได้บ่ได้ตื่นตระหนกปานนั้นนั่นแหละครับก็ใช้ชีวิตปกติจนครบเจ็ดมื้อครับผมกับลูกครบเจ็ดมื้อ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาตรวจอีกเทื่อนึงมาตรวจ เอ ที เค อีกเทื่อนึงก็ปรากฏว่าก็ปกติคือเก่าครับปกติคือเก่า บ่มีโรคนั่นล่ะครับเนาะเพิ่นก็ปล่อยให้ใช้ชีวิตปกติ แฟนผมครบสิบมื้อครับครบสิบมื้อเจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาตรวจอีกเทื่อนึงครับก็บอกว่าปกติแล้วบ้านนี่อ่าปกติแล้วก็ใช้ชีวิตปกตินั่นล่ะครับนี่ ก็เลยว่ามันเป็นตาย้านคือ เขาบอกเขาว่าปานนั้นว่าสละครับเนาะเนี่ยก็เลยว่ามันก็บ่ได้เป็นตาย้านปานนั้นครับพี่น้องก็เพียงแต่ว่าเฮาก็ป้องกันเจ้าของนำครับเนาะ ป้องกันเจ้าของนำที่สำคัญก็คือฉีดวัคซีนครบสองเข็มครับมันก็สิซอยซอยลดความเสี่ยงลงหลายครับพี่น้องจากที่สิรุนแรงมันก็เฮ็ดให้ อ่าดูแลได้ง่ายขึ้นครับเนาะนี่ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่ให้น้องบ้านเฮาฟังนำกันจักหน่อยว่า <laughs> มันเป็นตาย้านอีหลีติซั่นล่ะครับ หรือว่ามันเป็นจังไดซั่นล่ะครับเนาะก็ให้พี่ให้น้องผู้ฟังอยู่นี่ก็พิจารณาเบิ่งครับเนาะพิจารณาเบิ่งว่ามันเป็นแบบใดควรดูแลเจ้าของแบบใดซั่นล่ะครับเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ ติดตามรับฟังประสบการณ์จากผู้ขาหนุ่มธงชัยเอามาเว้าสู่ฟังเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า ครับ